คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องเมย์นะคะ ไม่ใช่เราจะพาสิ น้องเมย์สิเรา
<laughs>
น้องเมย์สิจะพาเรามาชมลูกไม้ที่น้องเมย์เขาชื่นชอบนะคะ เป็นการส่วนตัวเนาะที่สวนวิธาวีนะคะ สวัสดีค่ะน้องเมย์
นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยชอบต้นนี้ที่สุด
อ่ะต้นนี้นะคะคือที่สุดเลยอ่ะอันดับ
ลูกค้าให้ชื่อมาแล้วด้วย
อ่ะในอันดับหนึ่งของน้องเมย์คือต้นนี้นะคะ ลายแบบนี้
ลูกค้าให้ชื่อหนูแล้วนะต้นนี้
นี่ เหรอ
ลูกค้าบอกว่ามีแสงคำหวานแล้วก็ต้องมีร้านคำรัก
อุ้ยชื่อ
ก็เลยเออเอาเลยถ้างั้นเอาเลยเลยบอกอย่างเงี้ย
ร้านคำรักอืม
ตอนแรกหนูไม่คิดว่ามันจะหวานนะ จะออกมาแค่เนี้ย
อือหืออือหือ
พอใบนี้มา พอใบนี้มา
เออสวยมาก
นางก็ชมพูอ่ะ
อือหือ
เข้ากับเข้ากับคอนเซปต์สวนเรา
อือหืออือหือต้องชมพู <laughs> อ๋อ
ต้องชมพูเท่านั้น สวย <chuckles>
ร้านคำรักนะคะอ่ะลูกไม้ต้นแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
ของสวนวิธาวีนะคะ
ต้นนี้ก็ชอบนะ
อ่ะต้นนี้คือ
ต้นนี้คือไม้ที่แบบ ไม่คิดว่ามันจะสวยแต่ว่ามองดูเหมือนมันจะแบบแอบมีอะไรตอนเด็ก ตอนที่หนูส่งประกวดนะ หนูเขียนไว้ว่าไม้ประกวด
อือหือ
ประกวดของชมรมบอนสีอะค่ะ
อือหือ
ที่เขาเพิ่งตั้งมา
อือหือ
เนี่ยเขาให้เลี้ยงแบบมาราธอนประกวดมาราธอน
อือหือ
เนี่ย ตอนนี้คือแบบเหมือนนางก็มีเอกลักษณ์ของนางนะ เริ่มโตเนี่ย
อือหือ
เหมือนจะสวยเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
ที่จริงไม่ได้ไม่ได้ฟิกว่าจะชอบใบกลมใบอะไรคือชอบทุกอย่างอะ
อือหือ
ใบอะไรชอบหมด
อือหือดูที่ความแบบว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็สวยก้านแดงๆนะเมย์ตัวนั้นน่ะเออ
เนี่ย ใช่ที่ ใช่ที่หน้าไม่ซ้ำอย่างเงี้ย
เอออ่ะตัวที่สองแล้วนะคะ
พี่ป้อมเห็นไอ้นั่นหรือยังแสนคำหวาน
ต่อไป นะ ยังอ่ะแสน
ตัวนั้นแหละคือไม้ตัวแรกที่จะมีชื่อ
อ่าแสนคำหวาน
เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน
ไหนดูสิ
มันอยู่คนละตัว <chuckles>
เอาอยู่คนละตู้ใช่ไหมอ่ะค่อยๆเปิดไปนะคะ ค่อยๆเปิดไป
แล้วก็อีกตัวนี้ที่ที่ชอบยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เลย
อือฮะ อุ้ย
เนี่ย
อันนี้
มีลูกค้าได้ไปเยอะอยู่ เพราะว่าปล่อยไปเยอะอยู่หน้าไม้แบบเนี้ย
อืม
ดูไว้นะ จะเป็นอย่างนี้
อือหือ จะเป็นแบบนี้
ใช่ เขาจะกัดตรงข้างในเนี่ย
อืม อือฮึ
สวยดี
อือฮึมีชื่อหรือยังอันนี้
ยังไม่มีค่ะรอลูกค้าตั้งให้ก่อน
ยังไม่มีนะยังไม่มี ก็เอ
<chuckles> เพราะว่ายังไม่เปิดตัว
อ
รอให้เขาตั้งก่อน
อ๋อ
สวย
อ่าสองสามสามตัวแล้ว
เอากี่ตัวเนี่ย
ก็เท่าที่เท่าที่คุณคิดว่าลูกไม้สวนคุณนะเด็ดจริงมา
หนูเก็บตัวไหนไว้บ้างอ่ะ
เอออ่ะสามแล้วเนี่ยเนี่ยให้ทบทวนนะเนี่ยการมาถ่ายนี่คือบังคับให้ทบทวน
เดี๋ยวนะจำไม่ได้
<laughs> เออ
มีต้นใหญ่ต้นหนึ่ง อันนี้นกแสงขวานอยู่นี่
อ่า อ่าน้องแสมคำหวานอยู่นี่นะ
ก็สวยหมดนะ
อือหือโอ้อันนี้เหรอ
อันนี้ค่ะ
โอ้โห
เนี่ย ด่างชมพู
พาสเทลสุดๆพาสเทลเบาๆแบบหวานๆแสนคำหวาน
เนี่ยแหละ แสงคำหวาน จองชื่อไว้แล้ว ห้ามแย่ง
เออแสนคำหวานนะคะ
<chuckles>
อันนี้ว่าที่นะก็คือชื่อเนาะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหั่นและอายุน่าจะได้แล้ว ต้องทำจำนวน
เออ หวานจริงๆค่ะท่านผู้ชมดูนะคะ ดูนะคะ
เขาหนักไปต้องช่วยค้ำ
แสนคำหวาน อืม อันนี้ค้ำใบไว้นะคะ
<chuckles> ไม้สีขาวจะอย่างเงี้ยไม่ค่อยแข็งแรง
แสนคำหวาน อ่า อันนี้ก็คือลูกไม้เนาะ มีตัวไหนอีกคะ
มีตัวนี้ค่ะ
อ่า
ตัวนี้ยังไม่ได้คิดชื่อแต่
ตัวที่ห้านะคะคือตัวนี้
กลัวแบบหน้ามันซ้ำหรือเปล่า เหมือนจะแบบหน้าไม้คล้ายๆต้นอื่นหรือว่าไม่มี
อ่าฮะ คือการที่จะเขาจะมีชื่อของตัวเองอะเมย์คือ
เราต้องไปเอาเอาไปถามทางสมาคมหรือว่าไอ้นี่ก่อนว่ามีใครเขาจะประกาศให้ว่ามีหน้าไม้ตัวนี้มันซ้ำใครไหมชื่อนี้มันซ้ำใครไหม
อือฮึ อือฮึ
หรือถ้าซ้ำแล้วมีอะไรที่ต่างไหมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นก้านสีอะไรหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ
กระดูกอะไรอย่างเงี้ยซ้ำกับคนอื่นไหมอย่างเงี้ย
อือฮึหน้าต้องไม่ซ้ำ
ใช่ถ้าถ้ามันตั้งได้เขาก็ตั้งให้เราถ้าเราทำตามเอ่อข้อตกลงเขาได้อะค่ะ
อืม อือฮึอือฮึก็จะได้ชื่อเนาะ
ใช่
เออ
สวยอยู่นะตัวนี้
สวยสวยสวย
อ่ะอีกต้นหนึ่งที่ปลื้มปริ่มในดวงใจ
อือฮึ
<laughs>
อืมโอ
นี่ต้นนี้
้
ต้นนี้หนูจองชื่อไว้เหมือนกันอันนี้จองว่า
ต้นที่หกนะอันนี้ต้นที่หก
เหนือโชติต้นนี้
อ๋อที่ว่าเมย์ถ่ายลงในเพจที่เห็นอยู่
ใช่ค่ะ
เหนือโชติ
ยิ่งโตยิ่งแปลก
โอ้โหแดงแบบแดงแดงสวยมาก
สวยนะ
สวยจริงค่ะสวยจริงสวยมากเลย
สีเปรอะๆเนาะ
อือฮึเปิดเปิดต้นที่หกนะคะ
เนี่ยมีหน่อแล้ว
นี่มีหน่อแล้วด้วย
พอดีเลยไม่ต้องผ่าเอาหน่อมาทำ
เออดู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 ค่ะทุกคนมีหน่อแล้วด้วย
ถ้าเกิดหน่อหนูแยกไปแล้วหนูก็ผ่าหน่อแล้วมันนิ่ง
อือฮึ อ่าฮะ
ชื่อก็จะมาทันที
อ๋อ
ที่ยังไม่ปล่อยไม่ใช่เลยนะต้องต้องแบบว่าให้มันครบทุกมีดก่อน
รอ อ๋อสามมีดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสองมีดสองมีด
ต้องสาม สองนะคะอ๋อสองมีด
แต่ว่ากฎของชมรมใหม่เขาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องหลายมีดก็ได้ขอแค่มีสองต้นสามต้นขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าบอนมันถึงผ่ามันก็ไม่นิ่งหรอกก็ต้องมีแผงบ้างต้นสองต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 อันนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ
อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ
แต่ว่า หนูว่าน่าต้องซ้ำก็เลยแบบ
ก็เลยไม่ได้อะไร
ไม่ได้แบบฟิกนางมากมายขอเป็นแค่แม่พันธุ์ก็พอ
อ๋อ โอเค
<laughs>
อ่าอันนี้ก็จะเป็นกี่หน้านะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนะ
หกต้นแล้ว
หกลูกไม้นะคะหกหน้าลูกไม้ของสวนวิธาวีเขานะ
มีอีกต้นหนึ่งที่หนูก็รักมาก
อ่า
<laughs> รักเกือบทุกต้น
อ่าต้นที่เจ็ด มันต้องมีต้นที่เจ็ดอ่ะ
เอาออกมาดีกว่า
อ่ะโอเคต้นที่เจ็ด
มีต้นนี้สไตล์ดุดุ
นี่ อืม
หนูชอบมากแบบเหมือนนางยังจะไปได้ต่ออีกหน้าตาเหมือนจะยังไม่นิ่งเดี๋ยวดูอีกหลอดใหม่ก่อน
อือฮะ
แต่ก็โตเต็มวัยแล้วแหละ
คือเข้มอันนี้ออกโทนเข้มเลย
ใช่ค่ะ
อ่ามีแบบเบาๆหวานๆแล้วก็มีเข้มๆด้วยนะคะ
ใช่ไม่ได้ชอบแค่ชมพูอย่างเดียวนะ
เออเข้มๆเขาก็ชอบ
<laughs> ใช่จริงๆชอบสีแบบอย่างนี้มาก
อือหือ
ที่สุด
อ่ะขอซูมนิดนึงนะคะ สุด
สวยเนาะ
สวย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 มากเลยนะคะอ่าเจ็ดต้นที่น้องเมย์หยิบไว้ให้เรา
ต้นไหนอีกเนี่ย
ได้รับชมกันนะคะ ต้นที่เจ็ดผ่านไปแล้วมีอีกไหมคะคุณ
ส่องก่อน
อืม
เพราะว่าแอบขายไปหลายต้นพวกจริงๆไผ่อะลูกค้ามาอ้อนวอนก็เลยต้องขายจริงๆไผ่สวยมาก
อ่าฮะ
ไผ่ที่อยู่ตู้นี้แหละ
อือฮะ
ดูอีกก่อนขอแง้มก่อนนะคะ
อืม
เพราะว่าจำไม่ได้
<laughs>
<laughs> ไม่มีแล้วต้น
อืม
ตัวนี้ ตู้นี้ก็ไม่มี หรือว่ามีดูก่อน
อือฮึ
หนูเป็นคนที่ย้ายตู้บ่อยมาก
หรอ
ก็เลยจำไม่ได้ มันจะคล้ายๆกันกับต้นนั้นแต่ว่าต้นนี้มันจะดำกว่า
อือฮึ อือฮึ
เนี่ย
อือฮึ
ฝักเดียวกันค่ะ
อือฮึ
ก็เลยเหมือนกัน
สีดำกว่า
ต้นนี้หนูก็ชอบนะพี่ป้อม
อือฮึ
พาสเทลเนี่ย
ใช่มันชมพูมากคุณ
ชมพูพาสเทล
ชมพูมาก
แล้วก็วันที่วันที่เปิดรอบที่แล้วอะ
อือฮึ
ก็โดนฉกไป ประมาณสี่ต้นนี่แหละ ไซส์ตั้งแม่นะ
หรอ
ไซส์นี้เลย
เออ
ก็เหลืออยู่แค่สองนาง
ดอกมาแล้วด้วย
ใช่ ดอกมาแล้ว
อุ๊ยดอกมาแล้วดอกมาแล้วด้วยหวานเชียว
อ่ะอีกต้นหนึ่ง เจอแล้ว
อืมอ่า
<laughs>
อ๋อ
เนี่ย
โอเค
น้องริ้วน้องสวยมาก
เออ
ต้องเปลี่ยนกระถางให้แล้ว เหมือนจะคับแคบแล้ว
เออ
เนี่ย สวยมากเลยนะ
สวยสวยสวย
มันด่างแหละ
อือฮึ
มันด่าง
มีความด่างมีความสวยมาก
มันกัดไม่เต็มใบมันจะอยู่อย่างนี้เลย
อืม
น่ารักดี
โอเค
<laughs> ส่วนนี้มีแต่สีชมพู อันนี้ อันนี้
ชมพูเยอะไง
อันนี้ก็คู่ฝักแสนคำหวานนะคะ
หรอ
เนี่ย
ฝักเดียวกัน
ต้องดูอีกที ใช่ใช่ แต่มันแต่มันคนละสีเลยนะ
แต่แต่ว่าคนละสีเลย
ตัวนี้จะออกชมพูเข้มกว่า เอามีหน่อด้วย
เออ เอา
<laughs> เพิ่งเห็น <laughs> หน่อมาแล้วค่ะ
เออหน่อมาแล้ว อืม
ต้นนี้ก็ชอบพี่ป้อม
อือหือ
เดี๋ยวต้องคิดชื่อใหม่ก่อน
โอ้โห
ตอนแรกจะตั้งอะไร
ชมพูมากเลยอ่ะ
ใช่เนี่ย ต้นนี้ก็ชอบ
ชมพูมาก
คือเป็นสีที่แหววมาก
เออสีชมพูจัดจัดจุกจุกไปเลย
สวย
หวาน
ทรงใบเขาก็แบบอย่างเงี้ย
โอ้โหชมพูยันก้านคุณ
เนี่ย
เออชมพูยันก้านเลยอ่ะ
น่ารัก
เออเสน่ห์ของลูกไม้คือคืออย่างเนี้ย
คือเรา เรา <laughs> เราได้ลุ้น
เราได้ลุ้น
แต่ต้นนี้คงไม่มีอะไรลุ้นคือสีนี้แล้วแหละแต่ถ้าเป็นสีอื่นคือแบบได้ลุ้นหน้าไม้ใหม่ๆ
เออ อือฮึ
อย่างเช่นใบฝั่งที่หนูบอกพี่อ่ะ
อ่าฮะ
อืม
ก็คือจะได้ลุ้นลายลุ้น
ใช่อยู่ดีๆก็ด่างเห็นไหม ใช่ไหม
เอออ่าโอเคคลิปนี้นะคะเปิดหน้าไม้เอ่อลูกไม้สวนวิธาวีนะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องเมย์เนี่ยพาไปดู rare item ที่เขาว่า rare item ของของ เมย์นะ
Rare item
ไม่ได้ของคนอื่น <laughs> ของเมย์นะคะไปกันอีกคลิปหนึ่งนะคะท่านผู้ ชม
Rare item ที่สุดของหนูเหรอ
ค่ะ